สวัสดีค่ะ หลายๆคนอยากจะพูดภาษาอังกฤษได้ หลายๆคนอยากจะสื่อสารกับต่างชาติเนี่ยได้อย่างมั่นใจ แต่สิ่งที่เราจะนำไปแต่งประโยคนะคะ เราต้องแม่นก่อน มันคือพื้นฐานก่อนที่เราจะไปแต่งประโยค นั่นก็คือการที่จะเรียกสรรพนามต่างๆให้มันถูกต้อง สรรพนามที่เอาไว้เรียกคนสัตว์หรือสิ่งของ แล้วก็พวกความเป็นเจ้าของ แน่นะ เนี่ยวันนี้ซิก็จะเอาเจ้าตารางพวกนี้มาให้มาเผยแผ่ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่จำเป็นที่คอร์สของซิดน่ะสอนอยู่นะคะ กับผู้เรียนตัวต่อตัว อ้าว เรามาดูกัน เรามาเริ่มเลย เพื่อที่จะให้มันแม่นในการที่จะเอาไปแต่งประโยคให้มันถูกต้องนะคะ เรามาดูกัน เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ฟัง คำว่าฉันในภาษาไทยนะคะ ฉันเป็นประธานของประโยคก็ใช้คำว่าฉัน ฉันเป็นกรรมของประโยค เป็นผู้ถูกกระทำก็ใช้คำว่าฉัน นี่คือภาษาไทย แต่ภาษาอังกฤษไม่ใช่นะคะ เรามาดูกันค่ะ ว่าการที่จะใช้เรียกนะ หน้าประโยคเนี่ย เป็นแบบไหนนะคะ เนี่ยนะทุกคนนะ นี่หน้าประโยคจะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนเป็นหลังประโยคก็จะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคนนะ นี่ไม่เหมือนกันนะคะ มาดูกันค่ะ ตั้งแต่อันแรกเลยนะ เจ้าคำว่าฉัน นี่ เจ้าคำว่าฉันเนี่ย เมื่ออยู่หน้าประโยคจะใช้คำว่า I แต่ถ้าอยู่ท้ายประโยคจะใช้ me เป็นประธานใช้ I เป็นกรรมใช้ me แปลว่าฉันเหมือนกัน อย่างเช่น I love you แน่ แล้วก็ you love me แน่นะคะ อันที่สองคือคำว่า you you ดีหน่อย ไม่ต้องเปลี่ยนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าประโยค หรือจะเป็นหลังประโยค เขาใช้เหมือนกันทั้งสองอันเลยนะคะ ใช้ you you are my best friend นะคุณเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉัน I love you ฉันรักคุณ เห็นไหมคะ คำว่า you ไม่ว่าจะอยู่หน้าประโยคหรือท้ายประโยค ใช้ you เหมือนเดิม ตัวถัดไปค่ะ คำว่า we ค่ะ คำว่า we เนี่ย แปลว่าพวกเรา เวลาอยู่หน้าประโยคเป็นประธานของประโยคนะ คำว่าพวกเราจะต้องใช้ we แต่เมื่ออยู่หลังประโยคจะต้องใช้ us นะคะ ต่อมาค่ะคำว่า they แล้วก็ them นะ เจ้า they แล้วก็ them เนี่ยก็จะแปลว่าพวกเขาหรือพวกมัน ซึ่งตรงนี้จะหมายถึงกลุ่มคนก็ได้ แต่ไม่มีเราอยู่ในนั้นนะคะ แปลว่าพวกเขา หรือจะแปลว่าพวกมันก็ได้ ที่หมายถึงสิ่งที่ไม่มีชีวิต ต้นไม้เอ่ยสิ่งของเอ่ยได้ทั้งหมดเลยนะคะ หมายถึงธรรมชาติก็ได้นะ ที่ไม่มีเราอยู่ในนั้น หรือจะหมายถึงสัตว์ก็ได้ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นคนเสมอไปนะ they อยู่หน้าประโยคเป็นประธาน แต่ถ้าเป็นกรรมของประโยค หรือเป็นผู้ที่ถูกกระทำหรือเป็นสิ่งที่โดนกระทำก็จะใช้ them แน่นะคะ ต่อมาคำว่าเขา เขาคนเดียวที่เป็นผู้ชายนะ ก็คือ he ในตำแหน่งหน้าประโยค แต่พออยู่ท้ายประโยคจะต้องเปลี่ยนเป็น him แน่ แปลว่าเขาคนนั้นแน่นะหนึ่งคน ต่อมาค่ะคำว่าเธอหรือหล่อนนะ เมื่ออยู่หน้าประโยคเราจะใช้คำว่า she เมื่ออยู่ท้ายประโยคหรือเป็นผู้ถูกกระทำเราจะใช้ว่า her ซึ่งเจ้าคำว่า her เนี่ยนะคะ เมื่อมันมาเป็นการแสดงความเป็นเจ้าของเนี่ย มันใช้ตัวเดียวกันเลยค่ะทุกคนนะคะ แปลว่าของหล่อนนะคะ นี่ใช้ตัวเดียวกันเลยกับเจ้าคำว่าหล่อนในตำแหน่งกรรมของประโยค นี่แปลว่าของหล่อนได้ด้วย แล้วก็แปลว่า หล่อนในตำแหน่งกรรมได้ด้วย ต่อมาตัวสุดท้ายนะคะคำว่า it คำว่า it แปลว่ามัน ซึ่งตรงนี้ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นสัตว์เสมอไป อาจจะเป็นธรรมชาติ อาจจะเป็นความรู้สึก อาจจะเป็นสถานการณ์ หรืออาจจะเป็นสิ่งที่เราพูดถึงเป็นวัตถุต่างๆ บนโลกนี้ นี่เราใช้ it นั่นคือเป็นหนึ่งสิ่งนะหนึ่งตัวก็ได้นะคะ แต่เราจะไม่ใช้กับคนเป็นอันขาดนะคะ ไม่ว่าจะอยู่หน้าประโยคหรือท้ายประโยคเราก็ใช้ it เหมือนกัน ต่อมา เรามาดูความเป็นเจ้าของ เวลาที่เราใช้ความเป็นเจ้าของนั้นนะ มันจะต้องอยู่ข้างหน้าคำนามเสมอ มันจะไม่อยู่ข้างหลังเหมือนภาษาไทย อย่างภาษาไทยคำว่าบ้านของฉันใช่ไหมคะคำว่าบ้านเนี่ยเป็นคำนาม แล้วคำว่าของฉันอยู่ข้างหลัง นี่คือภาษาไทย แต่ภาษาอังกฤษจะต้องสลับที่กันค่ะทุกคน จะต้องเอาคำว่าของฉันขึ้นก่อน แล้วเอาคำว่าบ้านวางไว้ข้างหลัง มาดูกันนะคะ ความเป็นเจ้าของในสิ่งต่างๆ คำว่า my แปลว่าของฉัน ถ้าเราจะพูดว่าชีวิตของฉันนะคะ ก็จะเป็น my life ไม่ใช่ life my นะ ต้องเป็น my life ต่อมาคำว่าของคุณค่ะ ก็คือคำว่า your นะคะ your พอมาพูดถึงว่าชีวิตของคุณ ก็ใช้คำว่า your life นะ ชีวิตของคุณไม่ใช่ life your นะคะ <laughs> ต่อมาคำว่าอะไรคะ ของพวกเรา นี่หลายคนสับสนมากเลยนะ เพราะหลายคนจะไปสับสนตรงนี้คำว่าพวกเราเนี่ย we us เนี่ย we us เนี่ยนะ we ตำแหน่งประธานใช้ we ตำแหน่งกรรมประโยคใช้ us แต่พอมาเป็นการเป็นเจ้าของนะ จะต้องใช้คำว่า our ซึ่งจะต้องมีคำนามตามหลังอย่างเช่นคำว่า our life ก็คือชีวิตของพวกเราเนี่ยอย่างนี้นะคะ ต่อมาคำว่าของพวกเขา จะใช้คำว่า their life their life ชีวิตของพวกเขามาดูกัน ต่อมาของเขาคนเดียวก็คือ his life ชีวิตของเขามาดู ต่อมา her life ชีวิตของเธอหรือว่าของหล่อนอันสุดท้าย its life ชีวิตของมัน นี่ เป็นธรรมชาติก็ได้ เป็นสัตว์ก็ได้นะคะ แล้วก็มีหนึ่งสิ่ง หรือเป็นหนึ่งสถานการณ์แน่นะคะ โอเค หวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ นี่ดูนะที่ซิสดาเขียนไว้ในสีดำนี่นะ บอกว่าความเป็นเจ้าของต้องวางไว้ข้างหน้าคำนามเท่านั้น หวังว่าทุกคนจะได้เรียนรู้แล้วก็เข้าใจได้มากยิ่งขึ้น แล้วก็ไปท่องจำ การท่องจำนั้น ถ้าเราเอาแต่ละตัวเนี่ยมาแต่งประโยคที่เกี่ยวพันกับชีวิตประจำวันของเราจริงๆ เป็นข้อเท็จจริง นั่นล่ะค่ะ เราจะจำได้ดีมากยิ่งขึ้น หวังว่าทุกคนนะคะที่อยู่ในสายฝอ สายฝอนี่หมายถึงว่าคนที่ต้องคลุกคลีอยู่กับการพูดคุยกับต่างชาติ ต้องใช้ชีวิตกับต่างชาติ และต้องทำงานกับต่างชาตินะคะ ขอให้ได้เอาตรงเนี้ยไปเป็นประโยชน์ให้มากที่สุดนี่คือพื้นฐานที่ต้องมีที่จะต้องจำมันนี่โชคดีค่ะ ติดตามกันไว้ค่ะซิจะมีคลิปมาทุกๆวันเพื่อที่ทำให้ทุกคนได้พัฒนาศักยภาพในการใช้ภาษาอังกฤษได้อย่างมั่นใจยิ่งขึ้น โชคดีค่ะ